สวัสดีค่ะ สวัสดีวันนี้เป็นคาบแรกของวันจันทร์นะคะ ก็มาอยู่ในวิชาการงานอาชีพและเทคโนโลยีนะคะ พบกับคุณครูโบเช่นเดิม วันนี้เราจะขึ้นในหน่วยที่สามแล้วนะคะ วิชาการงานของเรา เราจะเรียนเรื่องอะไรเราไปชมพร้อมกันเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องหนูปลูกต้นไม้เป้าหมายในการเรียนรู้นะคะ คือบอกวิธีการปลูกต้นไม้บอกประโยชน์ วิธีการใช้วัสดุเครื่องมือในการปลูกต้นไม้ แล้วก็การปลูกต้นไม้อย่างถูกต้องและก็ปลอดภัยนั่นเองค่ะ อ่าอันดับแรกเราก็ต้องมารู้จักพืชพันธุ์ที่เราควรรู้จักเด็กๆหลายคนอาจจะรู้จักแล้ว แต่เราก็มาเรียนรู้พร้อมกันอีกรอบหนึ่งนะคะ ผักสวนครัว ผักสวนครัวคืออะไร ผักสวนครัวก็คือผักที่เราปลูกบริเวณบ้านของเราไว้กินเองนั่นแหละ เห็นไหม ปลูกไว้เพื่อนำมารับประทานอาหารนั่นเอง นำมารับประทาน ส่วนที่ใช้เป็นอาหารมีอะไรบ้าง ผัก อ่า มีดอก เด็กๆคิดว่าดอกอะไรบ้างคะ ให้คิดหนึ่งวิ ติ๊กตอก ติ๊กตอก แทน ดอกแค อันนี้เขาเรียกว่าสวนดอกนะคะ เอามากิน ดอกสโหน แล้วก็กะหล่ำดอกนะคะ ต่อไปจะเป็นส่วนไหนที่สามารถกินได้ ใบและลำต้นนะคะ ผักคะน้า ในรูปนี้หน้าตาแปลกๆเนาะ ผักคะน้า ผักชีกินได้ทั้งใบและลำต้นนะคะ ผักกาดหอม อันนี้ก็กินได้ทั้งใบและลำต้นเหมือนกัน ต่อไปเป็นกิน หัวหรือราก ปลูกไว้กินหัวหรือรากมีอะไร สีส้มๆเขาเรียกว่าอะไรที่กระต่ายชอบกินอะ แครอทนั่นเองค่ะ อันนี้จะเป็นอยู่ใต้ดินนะ อยู่เราใช้รากมัน หัวหอมเหมือนกัน ปลูกไว้ใต้ดิน แล้วก็มันฝรั่งต่างๆนะคะ ต่อไปเป็น ผลหรือฝัก กินมีอะไรบ้าง มะเขือเทศ เรียกว่าผลก็ได้ เรียกว่าฝักก็ได้ ถ้าฝักก็จะเป็นฟักทองก็ได้ค่ะ ถั่วฝักยาว อันนี้เขาเรียกว่าฝักเนาะ ถั่วลันเตาอะไรอย่างนี้ก็ใช่นะคะ ถั่วพูอันนี้ก็ใช่ประเภทถั่วเนาะ อันนี้ก็เป็นผักสวนครัวนะคะ เขาเรียกว่าผักสวนครัว มีใบ สามารถกินด้วยใบ เออ สามารถกินด้วยดอก แล้วก็ใบลำต้น หัวและราก แล้วก็ผลไม้หรือฝักนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ผลไม้ แทนถึง ผลไม้นะคะ ปลูกไว้เพื่อรับประทาน ส่วนใหญ่นะคะก็จะมีอายุยืนยาวปลูกครั้งเดียวสามารถกินได้ตลอดเลย เช่นต้นอะไรที่ปลูกผลไม้ชนิดอะไรปลูกครั้งเดียวกินยาว มะม่วงนะคะครูยกตัวอย่างมะม่วงอันนี้เขายกมาส้ม นี่มะม่วงก็มี มังคุดทุเรียน ถ้าส้มก็จะเป็นฝั่งเหนือนะที่เขาปลูกกินได้ ส่วนมะม่วงนี่ทั่วทั่วไปเลย ตรงไหนก็ปลูกได้ ภาคไหนก็ปลูกได้ ส่วนมังคุดกับทุเรียนที่เยอะๆก็จะมีจันทบุรีระยองเนาะ ต่อไปค่ะ พืชไร่ พืชไร่คืออะไร พืชไร่ก็คือผู้พืชที่เราปลูกรับประทานนั่นแหละ เขาจะนำมาเป็นวัตถุดิบในการผลิตอาหารต่างๆ อายุจะสั้นนะคะ เขาจะชอบอยู่กับที่ดินร่วนซุยระบายน้ำได้ดี ทนต่อโรคและแมลงไม่ต้องดูแลมาก ก็เช่นพวกถั่ว ธัญพืช มันสำปะหลัง และก็ฝ้าย อันนี้ปลูกทิ้งไว้ได้เลยค่ะ สามารถปลูกทิ้งไว้ได้ ตัดกินครั้งเดียวปุ๊บตายเลยนะคะ ไม่เหมือนกับผลไม้นะ ผลไม้เก็บแล้วเก็บอีก ได้ทุกปีนะคะ ต่อไปค่ะเป็นไม้ดอกและไม้ประดับ อันนี้กินได้ไหมเนาะ ไม้ดอกและไม้ประดับ ไม่ได้นะคะ เขาปลูกไว้เพื่อประดับบ้านนั่นเอง เห็นไหม ปลูกไว้เพื่อความสวยงามในบริเวณต่างๆ เช่นรอบบ้าน ไม้ดอกไม้ประดับจะแบ่งออกเป็นสองประเภทก็คือไม้ดอกและไม้ประดับ ไม้ดอกก็คือก็ต้องมีดอกเนาะ แทนแทน ไม้ดอกก็มีพวกดอกชบา ดอกกุหลาบ ดอกมะลิ ที่มันมีดอกนั่นเองเด็กๆ ถ้าไม้ประดับเราเป็นยังไง พลูด่าง เฟิร์น เงินไหลมา มอนสเตล่า อะไรแบบนี้ที่มันเป็นไม้ประดับสวยๆ แต่ไม่มีใบนะ เอ้ย ไม่มีดอกนะคะ จะมีแต่ใบนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าไม้ประดับ ส่วนไม้ดอกก็จะเป็นชบา โอเค สำหรับวันนี้เรียนเท่านี้พอ เดี๋ยวการปลูก การเพาะเมล็ดต่างๆ จะเป็นในคาบหน้าเนาะ คุณครูขอมอบภาระงานเลยนะคะ ให้ทำหน้าแรกดีกว่า อ่า ภาระงานนะคะ ให้เด็กๆทำหน้านี้เลย พืชพันธุ์ที่ควรรู้จักมาปุ๊บเขียนเลยชื่อค่ะ อ่ะไม่ก่อนดิ วิชาการงานอาชีพ ชื่อเด็กชาย ธรรมพลแท้กลางเลขที่นี้นี้ ป.สอง อะไรใส่ให้ครูด้วยนะคะ แล้วก็ผักสวนครัวปลูกไว้เพื่อนำมารับประทานเขียนให้ด้วย แล้วก็เด็กๆก็ทำแบบนี้เลย แต่ใครอยากจะ create หรือมีความคิดแบบไหนก็ได้ค่ะ ให้ทำมาแบบนี้ วาดรูปมาด้วยนะ แบบตามความสามารถของเราเลย โอเค ไม่น่ายากนะ วาดรูป โอเคค่ะ สำหรับภาระงานคุณครูโบก็มีให้เราเพียงเท่านี้ค่ะ ขอให้เด็กๆตั้งใจทำงานส่งนะคะ ทุกงานของเด็กๆคุณครูมีคะแนนให้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ